วันนี้ ทางญาติญาติของดีเจโกนะฮะ ที่มีข่าวเมื่อวานที่มีการพลัดตกจากตึกสูงทำให้เสียชีวิตวันนี้ทางญาติญาติก็เลยมารับศพไปทำพิธีทางศาสนานะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็รอทางญาติญาตินะคุณผู้ชม แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นำศพของดีเจโก ออกมา เพื่อที่จะนำไปที่วัดเพื่อทำพิธีทางศาสนานะฮะ วันนี้นะฮะคุณผู้ชมทางญาติญาติของดีเจโกนั้นได้เข้ารับร่างนำไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนาที่วัดปริวาส ปฏิปริวาสราชสงครามบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับคุณผู้ชมวันนี้ทางญาติญาติก็ ไม่อ่าไม่ค่อยที่อยากจะสู้สื่อสักเท่าไหร่เพราะว่า ก็เข้าใจนะครับคุณผู้ชมสื่อมวลชนก็เข้าใจแล้วก็ไม่ได้เซ้าซี้ทางญาติญาติเพราะว่า เขาก็โศกเศร้าเสียใจ อยู่เหมือนกันที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมที่สถาบันนิติเวชจุฬาลงกรณ์ทางญาติของนายตฤณกิเรียงกิจรัตนกุลหรือดีเจโกคลื่นเวฟกรีนคลื่นวิทยุกรีนเวฟ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม ได้มารับศพไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา ที่วัด ปริวาสราชสงคราม จากกรณีที่ดีเจโกนะครับคุณผู้ชมพลัดตกจากชั้นสิบเอ็ดโรงแรมแห่งหนึ่งย่านทองหล่อแขวง เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ร่างตกลงมากระแทกหลังบ้านหลังหนึ่งและบ้านหลังที่ตกลงมานะฮะ เป็นเจ้าของบ้านนี่เป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลจุฬาด้วย ก็เหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนคือเมื่อวานที่ผ่านมาในพื้นที่ของสน.ทองหล่อ ต่อมาทางตำรวจได้มาพบหลักฐานบนดาดฟ้าชั้นสิบห้าของโรงแรม พบของใช้ของผู้ตายเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ แล้วก็ ภายในห้องพักที่ตำรวจไปตรวจค้นนั้นก็พบมีมีดขนาดเล็กเปื้อนเลือด อยู่ในห้องสันนิษฐานว่าอาจอาจ สันนิษฐานว่าก่อนเกิดเหตุไม่คาดฝันนี้เกิดขึ้นผู้ตายอาจจะอยู่ใน อาการโศกเศร้าเสียใจและกระทำเหตุโดยไม่มีสตินะคุณผู้ชมแต่ ก็ยังไม่ทราบโดยแท้แน่ชัดนะครับคุณผู้ชมว่า ทางผู้ตายเนี่ย อ่าพลัดตกลงตึกจริงหรือว่าฆ่าตัวตาย แต่ว่าถ้าเกิดฆ่าตัวตายนี่ก็สันนิษฐานอีกว่าอาจจะเป็นซึมเศร้า อาจจะโศกเศร้าเสียใจในเรื่องอะไรหรือเปล่า ที่ เป็นมูลเหตุทำให้ โศกเศร้าเสียใจก็ทำให้ทางชาวเน็ตแล้วก็ แฟนคลับนะฮะคุณผู้ชมต่างตกใจและ ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะว่า ทางดีเจโกเนี่ยเวลา เวลาทำคลื่นวิทยุเนี่ยเวลา เป็นดีเจนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นคนที่เฮฮาล่าเริงเป็นคนสนุกสนาน entertain ผู้ชมได้แบบ จนมองไม่ออกเลยว่าทางดีเจโกเนี่ยเขามีความเครียด หรือเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยดูไม่ออกเลยนะฮะซึ่ง ทำให้อ่าผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยคนใกล้ชิดเนี่ยมองไม่ออกด้วยว่า เขาป่วยเขาป่วยขอไปท่านผู้ชมเขาป่วยหรือเขาเป็นซึมเศร้าหรืออะไรหรือเปล่าเลยไม่ได้แบบว่าช่วยเหลือทันแต่ถ้าเกิดคนรอบข้างเนี่ยรู้ตัวว่า อ่า เขาป่วยเป็นซึมเศร้าหรือว่าป่วยเป็นอะไรหรือว่ามีปัญหาทางจิตใจมีปัญหาทางด้านไหนเนี่ยเขาก็จะได้ช่วยทัน แต่ประเด็นคือดีเจโกเขาไม่ได้ เปิดเผยถึงปัญหาอะไรกับใครเลย เลยไม่แน่ชัดว่าเขาป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าถึงได้กระทำเช่นนี้ หรือเกิดเหตุไม่คาดฝันในการตกตึกครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม แต่สันนิษฐานของทางตำรวจก็ สันนิษฐานอีกว่าอ่า ทางดีเจโกเนี่ยน่าจะใช้มีดเนี่ยกรีดข้อมือ จนเลือดออก แล้วก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายตัวเองหลายครั้งพอสมควรในวันนั้นในวันที่เกิดเหตุก็จะมีกรีดข้อมือหรือทำอะไรต่างๆ แต่ประเด็นคือไม่ทำให้ตัวเองเสียชีวิต ก็น่าจะฉุกคิดได้ว่าเอองั้นก็ กระโดดตึกเลยทันทีถึงจะทำให้เสียชีวิตเลยก็เป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของดีเจโกนะฮะ และบรรยากาศญาติๆมารับร่างดีเจโกวันนี้ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเมื่อทางญาติๆมาถึงนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับก็รีบลงจากรถเข้าไปทันทีที่ห้องนิติเวชอาคารพยาธิวิทยา และญาติได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ นำชุดโปรดของดีเจโกเข้าไปที่ห้องนิติเวชเพื่อที่จะสวมใส่ให้ดีเจโก ชุดที่นำไปก็คือมีเสื้อยืดสีขาว แจ็คเก็ตสีครีม กางเกงสีครีมรองเท้าผ้าใบสีขาวและตามที่แอดมินได้ไปดู ที่ ไอ จี ของดีเจโกนะครับคุณผู้ชมก็เป็นชุดที่ดีเจโกเคยใส่ น่าจะเป็นชุดโปรด ก็เลยญาติๆก็เลยนำมาสวมใส่ในครั้งสุดท้ายสวมใส่ในร่างของดีเจโกครั้งสุดท้ายก่อนที่ จะ นำไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนานะฮะ อ่าแล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมความคืบหน้าล่าสุด ทางคลื่นวิทยุ Green Wave สถานีวิทยุเครือข่าย เอ็ม ไทยมีเดียได้โพสต์ข้อความทาง Facebook แสดงความเสียใจต่อดีเจโกระบุว่า บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Media จำกัดมหาชนในนามของ
แกตามรถเลยแก
ไม่ได้ญาติเลยวะ อ่าสังเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมก็ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำศพของ ร่าง ของดีเจโกนะครับคุณผู้ชมนำไปที่วัด เพื่อที่จะ ไปทำพิธีทางศาสนานะครับคุณผู้ชมแต่ก็ทางญาติญาตินั้นก็กลับไปแล้วนะคุณผู้ชมน่าจะตามไปที่วัด เดี๋ยวที่วัดนั้นก็จะมีทางเพื่อนๆในวงการบันเทิง เพื่อนๆนอกวงการบันเทิงแล้วก็ญาติญาติคนที่รู้จักทั้ง ทั้งหลายนะคุณผู้ชมก็น่าจะไปอยู่ที่วัด เพื่อที่จะรอรดน้ำศพ ของ ดีเจโกนะฮะคุณผู้ชม
พี่ไปเลยปะ
ไป
เดี๋ยวหนูตามไปเดี๋ยวรอรถมาแล้วแป๊บ
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้ไปใช่ไหมคะ
อ่าเมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมก็ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้นำ ร่างของดีเจโกนะครับคุณผู้ชมไป อ่า บำเพ็ญศาสนานะครับคุณผู้ชมไปทำพิธีทางศาสนาสวดอภิธรรมศพและพิธีฌาปนกิจ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับคุณผู้ชมในการทำฌาปนกิจศพและพิธีทางศาสนาของดีเจโก ก็ อ่าทำพิธีนะฮะคุณผู้ชมที่วัดปริวาสราชสงครามนะฮะ อ่าแล้วก็กำหนดการนะฮะคุณผู้ชมก็ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก มีพิธีรดน้ำศพเวลา สิบ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะฮะคุณผู้ชม และพิธีสวดอภิธรรมศพ ยังไม่ทราบนะฮะแล้วจะมีพิธีถึงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชมพิธีสวดอภิธรรมศพ และวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นจะเป็นพิธีฌาปนกิจศพนะฮะ ซึ่งก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ การรับศพของ ดีเจโก้นะฮะคุณผู้ชมก็ ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะฮะเดี๋ยวทาง เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอะไรเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งว่า สาเหตุการเสียชีวิตของดีเจโกนั้นเกิดจากอะไร มีปัญหาอะไรหรือไม่ แต่จากจากการสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ ทาง แฟนคลับนะครับคุณผู้ชมก็บอกว่าทางดีเจโกน่าจะมีปัญหาคนที่ฆ่าตัวตายนะครับคุณผู้ชมปัญหามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะหรอกคุณผู้ชมก็มีแค่ โรคซึมเศร้า เกิดจากความเครียดมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า มีปัญหาอะไรเดือดร้อนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมปัญหาของคนที่ฆ่าตัวตายก็จะมีประมาณนี้ อืม แล้วก็ ทาง คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงการหรือว่าคนเพื่อนคนสนิทก็ ยังตกใจเลยนะฮะคุณผู้ชมว่า ดีเจโกเนี่ย กระทำเช่นนี้ได้อย่างไรเพราะว่า ถ้าจะมองจากการเป็น โรคซึมเศร้าหรือเครียดจากอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเวลาดีเจโกอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆหรือเวลาจัดรายการวิทยุนั้น จะเป็นอีกคนหนึ่งเลย จะเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานเป็นคนที่ entertain คนเก่งมากเป็นคนที่ จัดรายการได้เก่งมากเป็นคนที่พูดคุยเก่ง entertain แฟนคลับได้เก่ง จนคนรอบข้างแม้กระทั่งแฟนคลับเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าดีเจโกเนี่ย เขาเครียดหรือเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิด ดีเจโกเนี่ยอธิบายหรือ อธิบายให้กับ ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ให้กับคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งครอบครัวฟังเนี่ย คนรอบข้างเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อน หรือครอบครัวเนี่ยก็สามารถที่จะก็อาจจะช่วยแก้สถานการณ์ตรงนี้ได้ทัน อาจจะดูแลเขามากขึ้นอาจจะให้ให้ทางดีเจโกเนี่ยใกล้ชิดมากขึ้นเพื่อที่จะให้ดูแลได้อย่างใกล้ชิดนะฮะคุณผู้ชม แต่ก็อย่างไรก็ตามมันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถกลับไปแก้ปัญหาอะไรได้ ก็ ให้ทางครอบครัว หรือว่าภรรยาลูกนั้น ก็แสดงความเสียใจด้วยก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะฮะคุณผู้ชม อย่างไรก็ตามเดี๋ยวทางมีมีความคืบหน้าอะไร อย่างไรก็ตาม หรือ ผลชันสูตรศพออกมาแล้วเดี๋ยวทางแอดมินสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น จะมา อ่าเล่าและไลฟ์ให้ฟังอีกครั้งขอบคุณมากๆครับที่คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังที่อยู่กันมา ที่อยู่ชมไลฟ์สดกันมานะคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ